เกษตรกรทั่วแดนต่างนิยมใช้กันของดีจึงมาบอกท่านมีสารอาหารคุณภาพมากมายเวอร์พลนของดีแน่นอนมีสูตรไอออนที่สุดยอดกว่าใคร,รสวัสดีค่ะสวัสดีครับเพื่อนพ้องพี่น้องผู้รักความก้าวหน้าด้านการเกษตรมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับมาติดตามผลการทำงานของ3มเกลือเวอร ซึ่งประกอบไปด้วยเวอร์แพนเวรแพนกระตุซารและปุ๋ยอินทรีย์ทางดินตราหญิงเกษตรวันนี้ครับยังคงมากับแบรนด์แอมบบสเดอร์นะครับทูตทางการเกษตร ผู้ที่จะพลิกชีวิตของเกษตรกรให้เกิดความมั่นคั่งล่ำรวยเกิดขึ้นนะครับวันนี้พบกับคุณหญิงทิติการครับสวัสดีค่ะวันนี้นะคะอยู่ที่จังหวัดเชียงรายค่ะและหญิงพาทุกท่านนะคะมาที่สวนลำไย,ยพันธุ์อีดอพันก้านอ่อนนะคะวันนี้ค่ะใครที่มีปัญหาในการปลูกลำไย,ยนะคะไม่ว่าจะเป็นลูกเล็กผลไม่ดกน้ำหนักไม่ดีร,รวมถึงรสชาติไม่อร่อยเลยปัญหาเหล่านี้จะหมดไป ถ้าคุณมาเจอหญิงหญิงจะสร้างความมั่นใจด้วยผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะจาก3ามเกลอเวิลด์แพนของ World Class Innovation ค่ะนั่นแหละครับที่นี่ครับเราอยู่ที่บ้านป่ายแยงนะครับตำบลห้วยสักอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายเจ้าของสวนที่นี่ครับเขาปลูกลำไยนะครับ150าต้นอายุลำไยก็15ปีที่สำคัญครับปรากฏว่าสวนของเขานั้นครับเปลือกกรอบนะครับ แล้วก็เปลือกหายนะครับกิ่งก็เขาเรียกว่ากิ่งแห้งนะครับแล้วก็ใบไม่มันไม่มีสิ่งที่เรียกได้ว่าจเจริญหูจเจริญตาที่สําคัญครับน้ําหนักของผลก็ไม่ได้การขยายของลูกก็ไม่ดีที่เรียกว่าลูกแกนและที่สําคัญครับเขากลับมาใช้3ามเกลอือเพื่อนบ้านแถวนี้บอกว่าเอ้ยทําไมออกลูกก่อนเขาล่ะนะครับที่สําคัญอีกครับปรากฏว่าออกลูกไม่พอครับสิ่งที่เพื่อนบ้านบอกกันทั่วหน้าเลยบอกว่า อร่อยเหลือเกินลำไยที่แห่งนี้เจ้าของสวนและที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์อยู่ที่นี่เลยครับสวัสดีทั้งสองท่านรครับสวัสดีครับครับเจ้าของสวนมีชื่อเสียงเรื่องนามว่าอะไรครับเป็นเช่นครับเจ้าว,วันดีเจ้าข้าเจ้านางสุมาลีกาซ้อนนะเจ้าเนะาะก็เป็นเจ้าของสวนลำไยนะเจ้าตีบ้านปลายแยงมูทีหกตะบนห้วยซักนะเจ้าก็ทําลำไยมาหลายสิบปีแล้วเจ้า ก็ทำอยู่เป็นประจำทุกปีทุกปีกปนะเจ้าเนาะ,ะหลังจากทุกปีที่ผ่านมาก็ได้ประสบป,ปัญหาหลายอย่างนะเจ้าทำให้เนาะบางครัง้งบางปีก็ได้บางปีก็บ่ได้นะเจา้าทำให้ปัญหาต่างๆทีต่ตตามมาก็ทำให้ลำไย,ยของเขาอะ มันมันกิง่งมันแห้งนะเจ้าแล้วก็ดินก็ไ่ดีตัวนะเจ้าเพราะเขาจ้ปุ๋ยเคมีเยอะนะเจ้าหลังจากที่เขามาใจ้3สามเกออตีพันมานะเจ้าบวปีตีแล้วปีหกหกตีพันมานะประมาณมกรานะเจ้าไม่ลวงก็ได้มาใจ้3สามพธภัณฑนของสามเกอตีไอ้่นมาแนะนานะเจ้าอที่แปลว่าเจ้าไผ่มาแนะนําที่ปรึกษาบอกได้บอกชื่อเสียง <c oughs> เรียงน้ำเลยครับ <c oughs> จะบอกหน่อยครับผม <c oughs> ครับท่านพิสุทธิ์ก้องสิริประยาครับผม เนื่อเดี๋ยวอยากให้ท่านนะคะพี่นะคะช่วยแนะนําหน่อยว่าทําไมวันนี้ถึงพาเราสองคนเนี่ยมาที่สวนแห่งนี้คะครับผมก็สาเหตุที่พามานะครับเมื่อก่อนอย่างที่แม่หลวงได้เกริ่นไปเมื่อกี้นะครับ,ค,รบคือใบเล็กต้นโสมนะครับลูกแกนนะครับแดงอาจารย์ที่ยัไม่โตฮะที่ต้นโสมเนี่ยมันโสมขนาดไหนคะโ,โสมโสมอย่างอย่างหนักนะครับทาแม่หลวงอย่างหนักเลยครับเพราะว่าเปลือกมันนะเปลือกมันจะร่อนหมดเลยนะครับอ๋อ เปลือกต้นมานี่นะครับกิ่งมันนะคะกิ่งที่มันมันออกใบอะค่ะมันกิ่งมันจะเหลือครึ่งเดียวพอมันแห้งเวลามันรับน้ําหนักกิ่งมันก็จะหักลงเพราะว่ามันมันไม่พร้อมแล้วเราบังบังคับมันออกแล้วทีนี้ใบมันออกมามันก็เลยเป็นใบออกเหลืองๆมันมันแห้งค่ะมันแค่มันแก่นหมดเลยครูอาจารย์เขามาแนะนําให้แม่หลวงก็เลย ทำตามคำแน่นอนอาจารย์ก็เอา3เกลือมามาใช้เพิ่งใช้เป็นปีปีแรกตั้งแต่มก,กรามาถึงเดี๋ยวนี้ก็รู้สึกว่ามันเปลี่ยนแปลงไปเยอะจริงๆค่ะ,ะต้นลำไยของเราก็เริ่มสมบูรณ์แล้วก็ดูมันมีน้ำมีนัวน,นะคะก <laughs> มีดวน <c oughs> ดูมีชีวิตชีวาก็คือเริ่มใช้ตั้งแต่เดือนมกราคมปีหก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 ค่ะมกราปี6-6หกแล้วก็เริ่มทำสารถูกไหมครับแล้วตอนก่อนหน้านั้นเนี่ยครับ ที่เราได้รับผลผลิตนะตอนที่ยังไม่เจอสามเกลือเนี่ยผลผลิตตอนนั้นอะถ้าต้นมาโสมขนาดเนี้ยมันมีผลผลิตให้เราไหมครับมีมีบ้างค่ะแต่มันไม่มันไม่เต็มเต็มทั้งหมดค่ะมันจะมีมันจะออกลูกด้านนี้นิดด้านนี้หน่อยอย่างเงี้ยค่ะหลังจากเรามาใช้ตัวนี้รู้สึกว่ามันจะออกทั่วทั้งต้นนะค่ะมันความสมบูรณ์มันมีเนาะมันก็เลยออกให้เราทั้งทั้งต้นเลยค่ะดีอ๋อผมอยากจะถามเคล็ดลับนิดนึงนะครับว่า ตอนที่เราสามเกลือเราใช้คู่หูอย่างไรหญิงเกษตรใช้ด้วยใช่ไหมครับใช่ค่ะใช้อย่างไรอธิบายโดยละเอียดว่าแก้ปัญหาเหล่าน,นั้นโดยวิธีอย่างไรครับตอนตอนแรกเนาะเราแต่งกิ่งเสร็จเราก็เอาหญิงเกษตรแล้วก็ลงลงสองต่อหนึ่งค่ะ หลังสองต่อหน<ม>ึ่งคือ<ม>อะไรครับปุ๋ยเคมีหนึ่งค่ะยาสูสูตรสิบห้าเนาะเราใช้หนึ่งแค่นั้นเองได้หญิงกเกษตรสองค่ะแล้วก็ถ้าหญ<บ>ิงกเกษตรสองกิโลนะครับปุ๋ยสูตรนั้นก็ประมาณหนึ่งกิโลกี่วันครั้งครับใ,ใ,ใ,ใส่ใส่ตอนแรกก็ใส่หลังจากแต่งกิ่งเสร็จแล้วก็ใส่ค่ะใส่แล้วก็มันเริ่มแตกใบครั้งแรกออกมาค่ะใบครั้งแรกมันเริ่มมันแล้วก็ใส่อีกรอบนึงอ่าค่ะใส่อีกรอบนึงก็ทําให้มันทําให้มัน สะสมอาหารนะคะามันสะสมอาหารได้ดีค่ะตรงนี้ใบมันก็เริ่มมันเดี๋ยวนี้เริ่มแต่งกิ่งแล้วค่ะเีย<อ>ตอนนี้เดี๋ยวก็จะได้สั่งปุ๋ยมาอีกค่ะ,คะแล้วคู่หูล่ะครับเราใช้ยังไงเพื่อกันเรียกว่าบํารุงดูแลรักษาต้นแล้วก็กินการสาขาตลอดจนใบแล้วก็ผลครับตอนหอมไม่หลวงที่อาจารย์มาแนะนําใหมๆ่ๆไม่ขัง้งแรกพ่นทางดินก่อนเลยครับผสมเสร็จพ่นทางดินให้ให้รอบต้นให้ทั่วต้นพื้นพื้นดินให้มัน ค่าเชื้อโรคค่าทุกอย่างแล้วก็ฟื้นฟูค่ะฟื้นฟูแล้วก็พ่นกิ่งที่มันแห้งด้วยค่ะอาสามของเราเนี่ยพ่นยังไงคะใช้สองสองอย่างเนาะที่พ่นก็คือวัวเพนกับไขโตซานเออ่นาะไขโตซานอยู่ที่เป็นกระป๋องใช่ไหมคะอ๋อเนาะใช้ใช้อยู่สี่ฝาสี่ฝาน้ำสองร้อยลิตรค่ะแล้วก็วัวเพนอยู่สิบห้าค่ะสิบห้าช้อนพูนด้วยค่ะพูนนีก็เป็นสูตรในการฟื้นฟูเลยนะครับ พอฟื้นฟูนั้นกี่วันครั้งครับการพ่นตอนนั้นอยู่ประมาณใช้อยู่ขั้งใหม่ๆก็อยู่เจวันครั้งแล้วก็นานๆไปก็15้า <15 S 1> วัน15ห้าวันถึงหนึ่งเดือนแล้วแต่ดูดูว่าออใบของมันมีความพร้อมแล้วมีความต้องการยังไงนะคะคต้องดูตามนิดด้วยพ่นไปแล้วเดือนหนึ่งเอาเป็นว่าเดือนหนึ่งเนาะ,ค,ะ,นะค่ะแล้วเราเห็นไอ้กิ่งที่มันเรียกว่าเปลือกมันล่อนนะครับกิ่งก้านมันกรอบนะครับลักษณะของกิ่งมันเนี่ยเสียหาย มันมีอะไรขึ้นมาทดแทนหรือว่าเราเห็นด้วยตาเนื้อของเราว่ามันใช่แล้วตัวเนี้สามเกลืเนี่ยไปช่วยดูแลเรื่องนั้นตรงนั้นครับใช่ค่ะตอนเมื่อก่อนนี้เราไม่ได้พ่นเนาะมันกิ่งมันก็จะมันจะแห้ง่ามันจะแห้งเวลาเราไปกดมันก็จะดังแกรบๆมันกรอบนะคะคบแบตอนช่วงหลังๆที่เรามาใช้ตัวนี้ได้ประมาณ1-2เดือนอ่าเราก็จะเห็นความแตกต่างเรามาสังเกตดูมันก็ เนื้อของมันที่มันที่มันแห้งอะค่ะมันจะโนนขึ้นแล้วก็ขอบขอบข้างๆที่มันแห้งอะมันก็จะมีมันมีผนังเซลล์ขึ้นมาหุ้มขึ้นมาเปลือกมันหุ้มขึ้นมาเกือบจะมิดอย่างเงี้ยค่ะมันทําให้เออถ้าถ้าเราพ่นทุกครั้งละเราพ่นอย่างเงี้ยมันก็จะมาประสานกันอย่างเงี้ยค่ะฟื้นฟูได้เร็วมากครับก็หมายความว่ามันมีการประสานของเปลือกถูกไหมครับระหว่างเปลือกชั้นในเปลือกชั้นนอกจะเริ่มมีการประสานกันแล้วก็จะเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วต่อไปมันก็จะเริ่มกรบทําให้เกิดเนื้อเต็มขึ้นมาใช่ค่ะเรียกว่าแผลหายแล้วว่างั้นเถอะ<ช>นะครับ,รบ,รบกิ่งก็หายกรอบไปแล้วเนื่องจากว่ามีธาตุอาหารเข้าไปสมบูรณ์อย่างนี้ครับพอต้นดีนะครับกิ่งก้านดีใบ ใบมันก็สมบูรณ์ค่ะใบสมบูรณ์มันก็ได้สะสมอาหารมันก็เตรียมตัวที่จะออกลูกในคราวต่อไปมันก็จะสะสมอาหารได้เยอะอย่างเงี้ยค่ะอ่ามันมีความพร้อมมันก็จะออกทั้งต้นอย่างเงี้ยค่ะลำใหญ่ของเรามันก็จะออกทั้งต้นถ้าถ้าใบมันไม่พร้อมเนาะมันไม่มีการสะสมอาหารเราไม่สะสมอาหารให้มันมันก็จะออกทางน้นทางนี้นิดนึงทางนี้นิดนึงอย่างเงี้ยค่ะมันไม่พร้อมมันไม่พร้อมกันเนาะแต่ว่าดอกก็ออกพร้อมกัน สม่ำเสมอพูดอย่างนั้นได้ไหมครับได้ค่ะอธิบายตอนดอกตอนเป็นผลเป็นเม็ดแล้วก็ตอนเป็นลูกมันมีน้ําหนักอย่างไรอธิบายโดยละเอียดโดยที่ผมจะขออนุญาตฟังอย่างตั้งใจครับค่ะได้ค่ะเพราะว่าตอนตอนเรามันออกช่อเนาะออกช่อใหม่ๆมันมันพุ่งแทงช่อขึ้นมาปุ๊บแล้วก็พ่นนะคะพ่นแล้วเพื่อยืดช่อช่อของมันจากที่มันสั้นมันก็จะยาวค่ะช่อของมันก็จะยาวยาวแล้วมันมีความสมบูรณ์เม็ด เม็ดมันออกเม็ดที่มันเป็นลูกเล็กๆที่มันเป็นเม็ดอยู่มันยังไม่บานใช่ไหมคะครับอ่าแล้วก็พ่นได้อีกพ่นได้อีกแล้วก็ตอนมันบานเสร็จเนาะมันบานมันมีเกสรเล็กๆแล้วก็มันออกมาแล้วก็พ่นได้อีกค่ะพ่นพ่นผาเขาเรียกวพ่นฝาดผาดอกเนาะผาผาดอกตรงเนี้ยค่ะทาให้เกสรของมันสมบูรณ์มากอ่าตรงเนี้ยทาให้ลูกมันติดติดเยอะค่ะถ้าเกสรสมบูรณ์แล้วลูกมันก็จะติดเยอะค่ะก็เรียกว่าเกสรตัวเมียมาก ทําให้ลูกนั้นมีอาการที่เรียกกันว่าเยอะขึ้นถูกไหมครับแล้วก็ติดลูกเป็นผลขึ้นมากขึ้นเอาพอติดลูกแล้วตัวนี้เกษตรกรก็ต้องมีความมั่นใจแล้วว่ามันจะเพิ่มน้ำหนักคุณภาพเพราะเมื่อก่อนบอกว่าปีที่ผ่านมานะปรากฏว่าผลที่ออกมาเห็นว่าผลมันเป็นยังไงครับล,ลักษณะผลมันแค่ค่ะมันแค่แกนมันมันผลเล็กเล่เราก็เล่งนะเราก็เร่งเราก็พ่นตาปกติแต่มันไม่ขยายตัวค่ะ อ่าลูกของมันอะ่ะมันโตช้าแล้วเวลาเราเก็บผลผลิตมันก็ได้เป็น A. เดียวเป็น B. เป็น C. อ,อะไรเนี่ยค่ะอ่ามันมันเป็นพวงแต่มันไม่โต,ตมันมันไม่เหมาะสมกับการที่เรียกกันว่าตลาดนิยม<ช>ถูกไหมครับเพราะตลาดไม่นิยมก็หมายความว่ารา,าคารเราก็ไม่ได้ถูกไหมครับเอาละครับปีนี้ผลที่เคยแกนนะครับเปลือกก็ไม่ขย,ยายลูกก็เล็กนะครับน้ําหนักของลูกก็ไม่ได้นะครับปีนี้ คุณภาพของผลผลิตของเราเป็นอย่างไรบ้างครับคะก็หลังจากเรามาใช้สามเกินนะคะเนาะอ่าก็ทำให้ผลผลิตของเราดีขึ้นมากเห็นเต็มตาเลยวันนี้เลยที่หมูพวกเรามาดูน้องก็จะเห็นว่าเออมันเป็นพวงค่ะมันออกมาเป็นพวงพวงใหญ่แล้วก็ลูกก็เสมอกันค่ะไม่มีคือลูกเล็กนี่มีนิดเดียวอ่าแต่เวลาเราไปล่อนมันก็จะเป็นสอง A นำา A เดียวค่ะเพราะว่า เมื่อก่อนนี้เราก็จะเป็น A เดียวเป็น B เป็น C, างเงี้ยคะโโ่ะโอ้โหที่2 A ก็ยิ้มชื่นใจเพราะว่าพอ 2A มันเยอะกว่า A เดียวถูก<ช>ไหมครับก็หมายความว่าสิ่งสำคัญครับพอเป็น 2A ก็หมายความว่าเปลือกของเราก็จะบางลงหน่อยนะฮะ,ะน้ำหนักลูกภายในก็จะขยายขึ้น<ล>เนื้อขยายขึ้นเนื้อเยอะไหมครับเนื้อเยอะแล้วเม็ดเป็นครับเม็ดเป็นไงเม็ดเล็กเม็ดเล็กค่ะแล้วก็เม็ดข้างในเล็กแล้วก็เนื้อเยอะแล้วเวลากินมันก็กรอบ กรอบแล้วก็หวานฉ่ำค่ะแะครับแล้วมีใครมาพูดอย่างนี้กับเราเนี่ยเขาเราพูดเองนี่มันยกยอปอปั้นตัวเองเกินไป<ช>หรือเปล่าก็ปีนี้เนาะอ่าจะชาวสวนที่ในหมู่บ้านนะคะเนาะเขาก็แปลกใจว่าทําไมปีนี้ทุกปีของเราก็จะเก็บพอๆกับของเขาใช่ไหม<ช>เวลาเราเราทำสารก็ทําเวลาเดียวกันแล้วของแม่หลวงอ่ะปีนี้แม่หลวงพ่นใช้ผิภพณฑ์ของตัวนี้ปุ๊บเนี่ยเวลาเรามาทํา เราเรามาเก็บผลผลิตอะค่ะเขาก็แปลกใจว่าเขาก็ถามว่าทําไมไม่หลวงปีนี้ทําไมเก็บก่อนเพื่อนอทำไมสวนน้องไม่หลวงลําไยถึงโตเร็วเขาก็มาชิมเนาะอมาชิมมาดูว่าเป็นไปได้ยังไงนะไปใช้อะไรเขาก็ถามเนาะไม่หลวงก็ว่าเนี่แหละก็ใช้ผลิตภัณฑ์ของตัวนี้เขาก็บอกจริงเหรอปีหน้าขอใช้ด้วยคนนะเขาก็บอกนี้เนาะเขาก็ถามครับนอกจากเก็บได้ก่อนแล้วนะครับ ทำเหมือนกันทำสารวันเดียวกันแต่ของเราเก็บได้ก่อนคุณภาพก็ผิดแปลกแตกต่างนะครับที่สําคัญครับอยากถามนิดเดียวเมื่อเกี้ยตอนต้นผมพูดด้วยว่าปีที่เราเก็บผลผลิตปี66ตอนนั้นยังไม่ได้เจอสามเกลือนะร้อยห้าสิบต้นเราได้มากี่ตังกี่สลึงกันดีกว่าอตอนนั้นร้อยหิบต้นได้อยู่แสนหกค่ะแสนหกค่ะเออปีนี้เนาะปีนี้เรา <10 6. S 2> ทําแค่ห้าสิบต้นครัห้าสิบต้นก็คิดว่าคงจะได้ น้องสองแสอะคะ่ะเพราะว่าราคาก็ดีค่ะ, mm hmm. ะปีนี้เพราะว่ามันติดรอบรอบต้นทุกต้นมันติดดีอะคะ่ะมันติดเมื่อก่อนนี้มันติดจะติดข้างนี้หน่อยข้างนี้หน่อยอย่างเงี้ยคะ่ะเราก็นับจํานวนต้นแล้วเนาะ,ะแต่รู้สึกว่าปีนี้ที่เรามาใช้ตรงนี้แล้วม,ม,มันทั้งต้นมันครอบคลุมหมดทั้งต้นเลยคะ่ะ<อ>มันก็ได้เยอะค่ะท่านที่เคาครับปีที่ผ่านมาร้อยห้าสิบต้นนะครับทุกต้นนั้นออกดอกออกผลแต่ว่ายังไม่ได้เจอสามเกลอได้มาแสนหก ปีนี้ทำสารเฉพาะ50ต้นแม่หลวงนะครับท่านก็บอกว่าปีนี้200,000ไม่ต่ำที่สำคัญครับความชื่นชมอุดมการณ์ของชาวสวนก็คืออยากได้กำไรจากการทำสวนแล้วเธอก็ภูมิใจนะครับการพูดพรั่งพลูสั่งให้ตัวเองรู้ว่าปีนี้ฉันรวยแล้วนะครับแ <c oughs> ม่หลวงครับถ <c oughs> ามนิดนึง <c oughs> ก่อนนั้นนะที่เราเคยใช้เคมีร่วมกันมาใช้เคมีมาโดยตลอดอ ต้นทุนทางเคมีเราสูงไหมครับแม่หลวงสูงค่ะสูงมากเพราะว่ามันมัน,มนแพงเนาะอย่างปุ๋ยเคมีมันตกกระสอบ1นึ่พันกว่าบาทเนาะเรามาใช้ของหญิงเกษตรแค่สี่ร้อยกว่าบาทนะคะเนาะสี่ร้อยกว่าบาททําให้ดินเราดีรู้สึกว่าดินมันพุงแล้วก็มันพูนขึ้นแหะ,ค,ะค่ะดินมันพูนแล้วรู้สึกว่าใส่เดือนก็เยอะ อ่า oh. มีความอุดมสมบูรณ์ขึ้นเยอะเมื่อก่อนนี้ดินมันจะแห้งเราเรามาสวนเราก็ดูดินมันแห้งค่ะเวลาเราใช้เคมีเยอะๆเนาะ mm hmm. อ่าตอนนี้เรามาใช้ตัวนี้เร,เราลดเคมีลงแล้วใช้ตัวนี้เข้าไปสองส่วนเนะตรงเนี้ยดูก็ดูดินก็มีความแตกต่างเราขุดดูข้างใต้ดินมันก็มีไส้เดือนขึ้นมาเยอะเลยค่ะ oh. อ๋ะตอตรงนี้ค่ะ นี่ก็หมายความว่าสิ่งที่ต้นทุนเราลดไปนะครับลดไปสักเท่าไหร่ครับในการที่เมื่อก่อนต้น,ตนทุนเราทำา150ต้นกับต้นทุนที่ทำา50ต้นแล้ได้2 0 0แสนเนี่ยต้นทุนมันลดมากน้อยคิดเป็นเปอร์เซ็นสักเท่าไหร่ครับโอ้ปนเรียกว่า3 3ส่วนนี่จะเราจะลดไปเป็น2ส่วนนะคะอะ๋อเหรอคะเคยใช้3ส่วนเต็มหายไป2ส่วนเลย ลดลงไปสองส่วนนี้เราก็ใช้ส่วนเดียวเองใ่่คะก็<ถ>กำไรได้มากขึ้นด้วยมากขึ้นด้วยล้วทำต้นน้อยลงเโโ<ช>ขาสโลกแกนเลยาสโลกแกนในฐานะที่เป็นที่ปรึกษาครับ,รบมาณถึงวันนี้เราเห็นการเปลี่ยนแปลงนี้อยากจะบอกอะไรกับเพื่อนพ้องน้องพี่ที่เขากําลังดูว่าอาจารย์ยุทธเองนั้นก็มาส่งเสริมโดยเฉพาะพี่น้องที่จังหวัดเชียงรายนะครับเรื่องทั้งลยายําไยทั้งทุเรียนผลละหมากรากไม้ทุกอย่างเรียนเชิญครับอาจารย์ยุทธครับครับผมก็ขอ ให้ความไว้ใจได้นะครับว่าสามเกลือวัแพนของเรานะครับใช้แล้วดีใช้แล้วดีจริงนะครับเพราะว่าเกษตรกรนะครับกล้าการันตีเลยครับว่าใช้แล้วเห็นผลครับครับโอ้โหชัดนะฮะแต่ในส่วนเจ้าของสวนครับพี่หญิงถามหน่อยที่ครับว่าในฐานะผู้หญิงด้วยกันเนี่ยนะครับได้เงินมาเนี่ยเอาไปใช้อะไรบ้างพี่หญิงคิดว่าเขาจะแบ่งให้สามีเขาไหมถามถ้าเป็นหนูนะฮะหนูก็คงจะนําไปต่อยอด ถ้าเป็นตัวหนูนะใช,ใช่เพราะว่านี่ขนาดเราทำจากเดิมเนี่ยลดลงตั้งเยอะแน่นะคะในเรื่องของการปลูกนะเรายังได้กำไรเยอะขนาดนี้แล้วถ้าเราลงเต็มร้อยล่ะใช่ใชคิดว่าปีหน้าจะพ่อเราได้ผดพันธุ์ดีอยู่แล้วเนาะ,<ช>ะปีหน้าก็คิดว่าจะลงเต็มทั้งหมดดูอแล้วก็คิดว่าเราดูแล้วว่าที่เราพ่นไปแค่สองรอบดูใบมันก็ชุ่มฉ่าแล้วก็ดูเขียวเขียวงามมากแล้วก็คิดว่าปีหน้าคงจะ ใช้เต็มที่ให้ร้อเซไปเลยอย<ช>่างเงี<ช>้ยค<ช>่ะทร้อยห5 0ต้นก็จัดเต็มไปเลยก<ช>็เพราะนี่ถ้า50าสิบสองแสนห้าสิบนั่น เหลือตั้งร้อยอีกสองแสนสองแสนเฮ้ยหกแสนนะปีหน้านะอุ้ยมันมไม่ใช่อย่างนั้นนะคะอาจารย์คือการทําสวนเนอะอ่ามันมันมันได้กําไรไหมก็คือเราได้กําไรชีวิตเราด้วยเรามีความสุขกับการที่เราได้ทําตรงเนี้ยค่ะก็คือความสุขในชีวิตของเราอ่าเราทําอะไรก็ตามถ้าเราทาเริ่มมีความสุขเราใช้ผลิตภัณฑ์ที่มันมีทําให้เราอ่ะอ่าปลอดสารด้วยอ่าอะไรด้วยเรากินเข้าไปเราก็ ปอดสารนะเนาะปอดสารเราตัวเนี้ยมันเราต้อง<ำ>เดินเข้าเดินออกใช่ตลอดใช้ตัวนี้มันทำททให้เป็นธรรมชาติใช่มันเป็นธรรมชาติดีมากครับในฐานะที่เป็นแม่หลวงดูแลลูกบ้านนะครับดูแลพี่น้องเกษตรกรภายในหมู่บ้านของเราถูกครับแม่หลวงนะครับดังนั้นแม่หลวงครับอยากจะบอกอะไรเพื่อนพ้องน้องพี่ด้านการเกษตรที่ทําเกษตรโดยเฉพาะสวนลําไยเนี่ยว่าคุณเดินมาถูกทางแล้วนะที่จะใช้อินทรีย์อย่างเงี้ยแม่หลวงช่วยบอกเขาด้วยครับค่ะก็นองเมื่อก่อนนี้แม่หลวงก็ ไม,ไม่ได้ใช้ตรงนี้เนาะก็มองไม่เห็นนะคะเนาะ,อะพอดีอาจารย์ท่านแนะนําแล้วก็เริ่มใช้มาก็รู้สึกว่าเออมันเห็นผลชัดเจนแล้วก็เออทำเห็นความแตกต่างและความปลอดภัยด้วยแล้วก็ผลผลิตเราดีขึ้นด้วยออตรงนี้หลายๆอย่างเนาะทำให้เรามีความมั่นใจขึ้นเดือนนี้นะคะทำกะเกษตรด้วยความมั่นใจมากแล้วก็ คิดว่าพี่น้องในของห้วยศัก์เราอาคะคอ่ะคิดว่าปีนี้แม่หลวงจะส่งลำไย,ยเข้าประกวดที่งานลำไย,ยกระท้อนของดีตะบลห้วยศัก์ในวันที่สามที่สี่สิงหาคมเนี่ยนะคะแม่หลวงจะเอาผลผลิตไปไปทาการประกวดด้วยและไปโชว์และไปขายด้วยว่าเนี่ยพีทพานของเราที่เราใช้ตัวนี้ทาให้เออลำไย,ยของเราลูกขนาดนี้โตและสีสวยขนาดนี้ค่ะ ก็จะทําให้ทุกคนได้มาเห็นแล้วก็มีความมั่นใจกับ,กบพวกเราไปด้วยอย่างนี้ค่ะในหลวงก็ดีใจมากค่ะที่คือเนอะไม่คิดว่าจะมาพบ ในสิ่งตรงนี้หลังจาก,กเกษียณแล้วเมื่อก,ก่อนนี้ไม่ค่อยเจอเนาะ,ะหลังจาก,กเกษียณแล้วมาทําตรงนี้ทําให้เรามีความสุขค่ะมีความสุขแล้วก็มาพบผลิตภัณฑ์ที่ดีแล้วทาให้เราลดต้นทุนไปในตัวด้วยอ,อย่างเงี้ยค่ะนี่ถึงขั้นที่เรียกกันว่าจะส่งเข้ากองประกวดนะครับลำใหญ่ขนาดนี้นะครับผิวพรรณดีนะครับน้ําหนักดีเนื้อขาวจ้าอย่างเงี้ยนะครับรับรองได้ว่าขึ้นแท่นสวมมงกุฎแน่นอนในฐานะน้องหญิงครับแบรนด์เอเมสเดอร์ จะได้บอกพี่น้องเพื่อความมั่นใจอย่างไรครับใครที่มีปัญหานะคะอย่างที่แม่หลวงได้เจอหรือว่าใครที่ปลูกลำไยแล้วเจอปัญหาเหล่านี้หรืออาจจะมากกว่านี้นะคะขอให้คุณมั่นใจได้เลยว่าผลิตภัณฑ์ของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นคู่หูมหัศจรรย์หรือว่าเป็นปุ๋ยหญิงเกษตรนะคะทั้ง3ตัวนี้รวมกันเป็น3เกลอเวอร์แพนจะสามารถช่วยแก้ปัญหาให้คุณอย่างตรงจุดแน่นอนและใครที่ใช้ผลิตภัณฑ์ของเรานะคะรับรองว่าเจอเราสองคนหญิงที่ิกาและ มิสเตอร์เกษตรเจอกันทั่วไทยแน่นอนทุกส่วนทั่วไทยคะ่ะโอ้และนี่คือความรู้สึกดีๆครับกับการปลูกลำไยนะครับที่ทุกคนสามารถทำให้กันลดต้นทุนแล้วก็ทำให้ต้นแข็งแรงถึงขั้นที่เรียกว่าลูกนั้น ส่งเข้าประกวดรับรองได้ว่าสวมงกุฎแน่นอนเกษตรกรไทยครับวางใจนะครับสามเกลือเวอร์แพนทาให้ทุกคนมีชีวิตที่มีคุณค่านะครับและที่สําคัญครับปลอดภัยจากทุกสารพิษนะครับวันนี้เราทั้ง4ี่ครับได้มาให้ข้อเสนอแนะดีๆเกี่ยวกับํำไยโอกาสหน้าครับเจอกันทุกสวนทุกการเกษตรทั่วไทยครับกับ3เกลือเวอร์แพนจะช่วยท่านได้ทุกวิกฤตครับวันนี้เราทั้ง4ี่ลาไปก่อนโอกาสหน้าเจอกันครับสวัสดีครับ วัว์พลนหญิง,งกเกษตรใช้รถด,ดีใช้รถรวยช่วยปลดหนี้